คุณหมอคะ อยากเลิกฉีดยาคุมแบบสามเดือนแล้วควรทำยังไงดีคะ
อันนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเราฉีดยาคุมแบบสามเดือนเนี่ยฉีดตอนแรกที่เริ่มฉีดเรามีวัตถุประสงค์อะไรครับคือถ้าเกิดฉีดเพื่อคุมกำเนิดแล้วเราอยากจะหยุดคุมกำเนิดใช่ไหมครับเช่นเราไม่มีความเสี่ยงในการตั้งครรภ์แล้วอาจจะไม่มีแฟนแล้วไม่มีเพศสัมพันธ์หรือว่าอยากจะตั้งครรภ์และไม่ต้องไม่ต้องการจะคุมแล้วอันนี้เราก็สามารถหยุดฉีดได้เลยครับพอครบกำหนดฉีดเราก็ไม่ต้องไปฉีดนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าพอหยุดฉีดแล้วเนี่ยยาคุมสามเดือนนะครับมันไม่ใช่หมดฤทธิ์ทันทีนะครับมันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งที่ประจำเดือนถึงจะเริ่มกลับมาปกติซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก สามถึงหก เดือนเพราะฉะนั้นหลังหยุดฉีดไป สามถึงหก เดือนเมนอาจจะมาไม่สม่ำเสมอหรือว่ามันไม่ปกติได้นะครับหรืออีกแบบนึงคือแบบที่สองคือบางคนเนี่ยทนไม่ไหวแล้วอยากจะเปลี่ยนไปคุมด้วยวิธีอื่นเพราะว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมีผลข้างเคียงจากการฉีดยาคุมสามเดือนอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับเช่นอยากจะเปลี่ยนไปกินยาคุมสมมติพอครบกำหนดวันนี้ที่ต้องฉีดยาคุมสามเดือนก็ไม่ต้องไปฉีดครับแล้วก็เริ่มกินยาคุมเม็ดแรกได้เลยก็จะสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันนะครับ